สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงตรงของวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ภายใต้สถานการณ์โควิดที่กำลังจะเป็นโรคระบาดที่มีความร้ายแรงที่สุดในโลก หรือกำลังจะมีการประกาศเตือนล็อกดาวน์ของ รัฐบาลของยุคประยุทธ์จันทร์โอชา หรือรัฐบาลของประเทศไทยในเวลานี้ อันนี้ผมก็ ต้องใช้โอกาสนี้เวลากักตัวแล้วเราก็มาทำรีวิวเรื่องพระกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายหรือว่าแนะนำให้เพื่อนๆดูผ่านๆเร็วๆนิดนึงครับ ทุกคลิปผมจะทำห้านาทีสามนาที อันนี้พระองค์นี้ผมได้มาจากอำเภอพระทองคำจากร้านขายของเก่าร้านหนึ่ง อันนี้ผมจะให้ดูครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้ม อันนี้ก็ผมทำ ยูทูบ ไปก็มีคนติดตาม มีมีคนกดไลค์ มีคนดู สองพันแปดร้อย คน แต่มีหนึ่งในนั้นมีบอกว่าขอดูเวลาเปิด เปิด เปิดหน้ากรอบได้ไหม ก็ ก็เลยจัดให้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็เนื้อหาที่ผมดูผ่านๆนี่แหละครับ ที่ผมเคยบอกว่า เออ เวลาที่เราแยกระหว่างพระปลอมกับพระแท้เนี่ย มันจะดูแบบนี้ครับ ดูในสิ่งที่พระปลอมไม่มีก่อนก็แล้วกัน อ่า อันนี้ก็เราจะเห็นนะฮะ เขาเรียกยุดด้นย่อกุเก่าแตกลาน สิ่งนี้พระปลอมจะทำได้ แต่ไม่เหมือน อ่า ตรงที่เห็นนี้ เอ่อ ภาษาเซียนพระเรียกว่าหนังปลากระเบน อันนี้ต้องมีครับ ต้องมีในองค์ที่เป็น พระแท้ หัวไหล่ด้านขวาขององค์พระ เห็นไหมครับ หัวไหล่ด้านขวา อันนี้เนื้อหาแบบนี้พระปลอมไม่มี ต่อมาเรื่องลักษณะพระหรือเรื่องตำหนิพระเนี่ย ถ้าท่านดูพระมาเป็นเวลาหนึ่งแล้ว ก็จะ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ซึ่งถ้าเปรียบได้กับ ช่างที่ทำงานมาเป็นเวลาหนึ่งแล้ว ก็เขาก็จะสามารถแยกได้ว่าน็อตแต่ละตัวเนี่ยมันควรจะเป็นน็อต ภายในหรือน็อตภายนอก ถ้าเราไปถามเขาเขาแยกได้ยังไง เขาก็อธิบายให้เรารู้ได้แหละครับ เพราะว่าน็อตน็อตภายในเนี่ยมันจะมีหนึ่งละ มันต้องมีความใหม่ ก็คือไม่มีสนิมสองเกลียวของของน็อตที่อยู่ภายในเนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่า เออเพราะฉะนั้นถ้าเราถามเขาเขาตอบได้ครับ เออพระก็เหมือนกัน ถ้าเราถามคนที่เล่นพระมาเป็นเวลานาน หรือว่าเขาดูพระชำนาญ เขาก็ตอบได้ครับ เอ่อสิ่งที่พระ พระปลอมไม่มีก็คือความความความเที่ยงตรงแม่นยำในเรื่องของพิมพ์สงฆ์ซึ่งพระปลอมจะไม่มี อ่าต่อมาเรื่องความความเก่าความกุเนี่ยพระปลอมจะใช้วิธีให้มันดำให้มันเปื้อนให้มัน ให้มันเหมือนนะครับ ต้องใช้คำว่าเหมือนคือทำทำให้มันดูไม่ชัดเจนจะได้ดูเป็นความเก่า ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ ดูฮะไม่ชัดเจนเขาก็กลับมาดูตรงความไม่เหมือนอยู่ดี ก็กลายเป็นพระที่ เอ่อไม่ยังไม่มีคุณค่าหรือไม่มีราคาในเวลาต่อมา ทุกคลิปผมจะทำห้านาทีสามนาทีครับเพื่อไม่ให้คลิปคลิปยาวจนเกินไปก็ คลิปนี้ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยถ้าได้ดูแล้วนะครับ ส่วนที่คลิปที่สองเนี่ยผมจะทำให้ดูเรื่องตำหนิพระช้าๆกว่านี้สักนิดหนึ่งปลายคลิปแล้วครับสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีครับ